หยุดก่อนครับ คุณเพิ่งได้ปฏิทินปีใหม่มา แล้วกำลังหาที่แขวนมันอยู่ใช่ไหมครับ ผมขอให้คุณวางมือถือ แล้วรีบเดินไปดูปฏิทินที่คุณเพิ่งแขวนไปเมื่อกี้ เดี๋ยวนี้เลยครับ ลองเช็คดูสิว่าคุณเผลอไปแขวนมันไว้ที่ หน้าประตูห้องน้ำหรือบนหัวเตียงนอนของคุณหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ รีบปลดออกด่วน ก่อนที่ชีวิตปีนี้ของคุณจะพังไม่เป็นท่า เพราะนั่นคือเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมปีที่แล้วคุณถึงเก็บเงินไม่อยู่ทำงานแทบตายแต่หนี้สินไม่ลดลงเลย คลิปนี้ผมจะมาเปิดเผย สาม จุดตายในบ้านที่ห้ามวางปฏิทินเด็ดขาด ถ้าไม่อยากจนซ้ำซากต้องดูให้จบครับ ก่อนจะไปดูจุดตาย เราต้องมาปรับจูนความเข้าใจเรื่องแก่นแท้ของปฏิทินในทางฮวงจุ้ยกันก่อนครับ เพราะถ้าคุณเข้าใจหลักการนี้ คุณจะดูฮวงจุ้ยเป็นเองโดยไม่ต้องง้อสินแสเลยครับ คนส่วนใหญ่คิดว่าปฏิทินก็แค่กระดาษบอกวันที่ แต่ในทางพลังงานศาสตร์ ปฏิทินคือสัญลักษณ์ของเวลาที่กำลังเดินไปข้างหน้าครับ มันคือตัวแทนของกระแสชีวิตและความเปลี่ยนแปลง ซึ่งพลังงานของการเคลื่อนไหวที่ไม่หยุดนิ่งเนี่ยแหละครับ ทางฮวงจุ้ยเราจัดให้เป็นสุดยอดพลังหยาง หรือพลังแห่งความร้อนแรงและการขับเคลื่อนครับ ลองจินตนาการตามผมนะครับ ปฏิทินมันก็เหมือนกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่ติดเครื่องทำงานอยู่ตลอดเวลา หรือเหมือนนาฬิกาปลุกที่เดินติ๊กติ๊กติ๊กอยู่ในบ้านเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ทีนี้ปัญหามันเกิดตรงนี้ครับ ถ้าคุณเอาไอ้เจ้าเครื่องจักรพลังงานสูงตัวนี้ ไปวางผิดที่ ไปวางในจุดที่บ้านต้องการความสงบหรือพลังหยิน หรือจุดที่สกปรก หายนะเกิดทันทีครับ เพราะพลังงานดีๆ จะถูกปั่นป่วนจนยุ่งเหยิง ชีวิตคุณจะเหมือนพายเรือวนในอ่าง เหนื่อยฟรีแต่ไม่ไปไหน และจุดแรกที่คนไทยพลาดกันเยอะที่สุดกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์คือจุดนี้ครับ และผมขอย้ำว่าเป็นจุดที่เลวร้ายที่สุดในทางฮวงจุ้ย คือการแขวนปฏิทินไว้ในห้องน้ำหรือหน้าประตูห้องน้ำครับ ทำไมซินแสถึงห้ามเด็ดขาด ฟังดีๆนะครับ ห้องน้ำในทางฮวงจุ้ยคือจุดขจัดของเสีย ที่เกิดจากความสกปรกและความชื้นแฉะครับ การที่คุณเอาปฏิทิน ซึ่งเป็นตัวแทนของอนาคต และเวลาที่มีค่าของคุณ ไปแขวนไว้ในจุดที่ต่ำที่สุดของบ้านแบบนั้น ในทางจิตวิทยามันน่ากลัวมากนะครับ ทุกครั้งที่คุณเข้าห้องน้ำสมองคุณจะจดจำภาพของวันที่ นัดหมายสำคัญ หรือแผนงาน ผูกติดไปกับการขับถ่ายหรือของเน่าเสียโดยไม่รู้ตัวครับ จิตใต้สำนึกของคุณจะเริ่มโปรแกรมว่า อนาคตของฉันเท่ากับของเสีย หรือเวลาของฉันเท่ากับเรื่องขี้ๆครับ คิดดูสิครับ มันบั่นทอนจิตใจขนาดไหน ผลเสียที่สะท้อนออกมาในชีวิตจริงคือ สุขภาพคุณจะแย่ลงแบบหาสาเหตุไม่ได้ทำงานอะไรก็เหมือนคนหมดไฟ และที่เจ็บปวดที่สุดคือเรื่องเงินครับ ใครที่แขวนตรงนี้สังเกตตัวเองเลยครับ เงินเข้าปุ๊บ มีเหตุให้ต้องจ่ายออกปั๊บเลย เหมือนเรากดชักโครกทิ้งไป หามาแทบตายสุดท้ายว่างเปล่าครับ เชื่อผมเถอะครับ ใครแขวนอยู่ตรงนี้ รีบย้ายด่วนเลยครับ มาต่อกันที่จุดตายที่ สอง ครับ จุดนี้ผมบอกเลยว่าเส้นผมบังภูเขาสุดๆ หลายคนชอบเอาไปไว้ เพราะคิดว่าตื่นมาจะได้ดูวันที่เลย สะดวกดีใช่ไหมครับ นั่นคือในห้องนอน โดยเฉพาะตำแหน่งหัวเตียงหรือปลายเท้าที่มองเห็นได้ชัดๆครับ จำกฎข้อแรกเรื่องพลังงานได้ไหมครับ ปฏิทินคือตัวแทนของพลังหยาง หรือ Active Energy ที่เคลื่อนไหว รุนแรงและตื่นตัวตลอดเวลา แต่ห้องนอนคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ร่างกายเราต้องการพลังหยินครับ คือความนิ่ง ความสงบ และความมืด เพื่อให้จิตวิญญาณเราได้พักผ่อนและชาร์จแบตให้เต็มครับ ลองจินตนาการดูนะครับ การเอาปฏิทินที่มีตัวเลข มีตารางงานไปแขวนไว้ในห้องนอน มันเหมือนคุณเอานาฬิกาปลุกที่ไม่มีวันปิดสวิตช์ไปวางจ่อไว้ข้างหูตลอดทั้งคืนครับ ถึงร่างกายคุณจะหลับ แต่จิตใต้สำนึกของคุณมันไม่ได้หลับนะครับ มันจะคอยสแกนไปเจอวันที่ เจอ deadline เจอภาระหนี้สินที่ต้องจ่ายสิ้นเดือน มันจะเกิดความกังวลลึกๆ ที่เรียกว่าความเครียดแฝงตลอดเวลาที่คุณนอนหลับครับ ผลลัพธ์ที่ชัดเจนคืออะไรทราบไหมครับ คุณจะตื่นมาแล้วรู้สึกเพลีย เหมือนนอนไม่เต็มอิ่ม ฝันร้ายบ่อย หรือรู้สึกกดดันทันทีที่ลืมตาตื่นครับ และสำหรับคู่รัก เรื่องนี้อันตรายมากครับ การมีสัญลักษณ์ของเวลามาคอยกดทับอยู่บนหัวนอน ในทางฮวงจุ้ยถือว่าเป็นการเร่งเร้าครับ จะทำให้คู่รักใจร้อนใส่กัน ทะเลาะกันด้วยเรื่องจุกจิก หรือรู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่มีเวลาให้ ใครแปะไว้หัวนอน รีบเอาออกไปไว้ห้องนั่งเล่นด่วนเลยครับ ถ้าสุขภาพจิตเสียจากห้องนอนแล้ว มาดูจุดที่ สาม ที่จะทำให้กระเป๋าฉีกกันบ้างครับ จุดนี้คนไทยทำกันเยอะมากครับ นั่นคือการวางปฏิทินไว้เหนือตู้เย็น บนตู้เซฟ หรือแปะทับกระปุกออมสินครับ ในทางฮวงจุ้ย เราเปรียบเทียบตู้เย็นว่าเป็นยุ้งฉางหรือหม้อข้าวหม้อแกงของบ้านครับ ส่วนตู้เซฟและกระปุกออมสินคือคลังสมบัติหรือธาตุทอง สถานที่เก็บทรัพย์เหล่านี้ หัวใจสำคัญคือต้องการความนิ่งและมั่นคง เพื่อให้ทรัพย์สินมันงอกเงยครับ ถ้าคุณเอาปฏิทิน ซึ่งเป็นพลังงานแห่งการเคลื่อนไหวและการเปลี่ยนแปลง ไปแปะทับไว้หน้าประตูขุมทรัพย์ มันก็เหมือนคุณเอาไม้ไปกวนน้ำที่ใส ๆ ให้ขุ่นตลอดเวลาครับ พลังงานโชคลาภจะปั่นป่วนไม่นิ่งสงบ สิ่งที่ตามมาคืออาการเงินร้อนครับ เงินจะอยู่ไม่ติดบ้าน เข้ามาปุ๊บ มีเรื่องให้ต้องร้อนรนเอาออกไปใช้ปั๊บครับ สังเกตไหมครับ พอจะเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง เดี๋ยวตู้เย็นพัง เดี๋ยวรถเสีย เดี๋ยวมีคนมายืม ต้องไปแคะกระปุก ต้องไปเปิดตู้เซฟเอาเงินเก่าเก็บออกมาใช้ตลอด เพราะคุณเอาเวลาไปเร่งรัดมันครับ ดังนั้นขอเลยนะครับ หน้าตู้เย็นให้ปล่อยโล่งๆ หรือติดแค่รูปอาหารสวยๆ ก็พอ ส่วนปฏิทินย้ายไปที่อื่นเถอะครับ เพื่อความสงบสุขของเงินในกระเป๋าเรา
เอาละครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าตรงไหนคือหลุมพราง ทีนี้เรามาดูทางสว่างกันบ้างครับ หลายคนถามผมเข้ามาเยอะว่า แล้วจะให้ไปแขวนที่ไหนล่ะอาจารย์ ใจเย็นๆครับ ผมมีคำตอบให้ ถ้าปีนี้คุณอยากให้ชีวิตพุ่งทะยานแบบกราฟขาขึ้น ต้องแขวนในจุดมงคลนี้ครับ จุดที่ดีที่สุดคือ ห้องนั่งเล่นหรือห้องทำงานครับ เพราะเป็นพื้นที่แห่งกิจกรรมและความคิดสร้างสรรค์ โดยเฉพาะถ้าคุณหาผนังทางทิศตะวันออกได้ ทิศนี้เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ขึ้นครับ มันจะช่วยส่งเสริมพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่และความก้าวหน้า หรือถ้าใครเน้นเรื่องงาน อยากให้ผู้ใหญ่เมตตา ให้เลือกทิศเหนือหรือทิศธาตุน้ำครับ จะช่วยให้การงานไหลลื่นไม่มีสะดุดครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ยังมีทีเด็ดกว่านั้น นี่คือเคล็ดลับวิชาสายมูโบราณ ที่เศรษฐีหลายคนทำกันเงียบๆ แต่ไม่ยอมบอกใคร วิชานี้เรียกว่า ซ่อนทรัพย์ในกาลเวลาครับ ให้คุณหาเงินขวัญถุงมันหนึ่งใบครับ จะเป็นแบงค์ร้อย แบงค์พัน หรือแบงค์ที่มีเลขท้ายสวยๆ ที่คุณชอบ ให้นำไปแปะซ่อนไว้ด้านหลังปฏิทินครับ แปะให้แน่นอย่าให้ใครเห็น ในทางจิตวิทยาและความเชื่อ นี่คือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกว่า ไม่ว่าเวลาจะเดินไปข้างหน้าแค่วัน หรือกี่เดือน ฉันจะมีเงินทองหนุนหลังอยู่เสมอ และทุกวันที่ผ่านไปคือกำไรของชีวิตครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ มันเป็นกุศโลบายที่ทรงพลังมากจริง ๆ ครับ เห็นไหมครับฮวงจุ้ยไม่ใช่เรื่องงมงายไกลตัว แต่เป็นเรื่องของการจัดวางพลังงานให้สมดุล แค่เรื่องเล็กๆ อย่างการย้ายปฏิทิน ก็อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญให้ชีวิตคุณในปีนี้ได้ครับ ลองกลับไปปรับดูนะครับ แค่เปลี่ยนที่พลังงานเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนครับ และเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัย ก่อนจบคลิปนี้ ผมอยากให้ทุกคนมาร่วมสร้างพันธสัญญาเปิดรับทรัพย์ร่วมกันครับ พิมพ์คำว่า พร้อมรับทรัพย์ สองห้าหกเก้า ลงในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยครับ การพิมพ์ออกมาคือการยืนยันกับจักรวาลว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะรวย ใครพิมพ์ขอให้เฮง ใครแชร์ขอให้ปัง ถ้าชอบเคล็ดลับฮวงจุ้ยที่อธิบายด้วยเหตุผลเข้าใจง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเส้นทางใจไว้นะครับ เราจะเดินบนเส้นทางเศรษฐีไปด้วยกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ